สวัสดีครับสำหรับการทำ Line Bot Score นะครับสำหรับแจ้งผลการเรียนอัตโนมัตินะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำเรื่องการสร้าง Follow-Up Intent นะครับ Follow-Up Intent เป็นยังไงนะครับ ก็คือลักษณะการทำงานจาก Intent หลักนะครับ เราสามารถเข้าไปสร้าง Intent ย่อยนะครับ ให้มันทำงานนะครับตาม Flow ที่เรากำหนดได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ Intent หลักคือ Main Menu นะครับ เมื่อเราไปสร้างนะครับ follow up มันก็จะกลายเป็น sub menu เข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อ sub menu ทำงานนะครับ เราสามารถที่จะส่งค่าต่อไปให้ sub menu ย่อยอีกไปเรื่อยๆนะครับ จะกี่ชั้นก็ได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ หรือใน main menu นะครับก็จะมีเมนูย่อยนะครับที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ เป็นตัวเลือกว่าเราต้องการจะเข้าสู่นะครับ intent ตัวไหนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำงานตาม follow ของแต่ละแต่ละเมนูย่อยไปเรื่อยๆ ในลักษณะของ flow แบบนี้นะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับจะมาทำเรื่องของเมนูนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่การแสดงผลการเรียนนะครับ โดยจะเริ่มจากนะครับใน intent นะฮะ training phrase จะให้ผู้เรียนพิมพ์คำว่าผลการเรียนนะครับ เสร็จแล้ว response นะฮะ text response ก็จะให้เป็นคำว่าเลือกระดับชั้นเรียนขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะให้มันแสดงนะครับเมนูนะครับในรูปแบบคำสั่งนะส่งไปที่ Line นะครับ ก็คือให้มันแสดงเป็นเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อนะครับผู้เรียนนะครับหรือว่า user นะแตะเข้าไปที่เมนูใดเมนูหนึ่งนะครับ เช่น แตะเข้าไปที่ม หนึ่ง นะครับ เราจะให้มันส่ง text ขึ้นมานะครับว่าเป็นม หนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับให้มันไปเรียกนะครับ sub ย่อยของนะครับม หนึ่ง ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นลักษณะของเมนูขึ้นมานะครับ พอแตะไปที่ห้องหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ให้ไปเรียกข้อมูลที่อยู่ใน Google Sheet ของเรามาโชว์ทีนี้นะครับ ในขั้นตอนล่าสุดอย่างนี้นะครับ พอแตะไปที่ห้องสองนะฮะก็ไปเลือกรายชื่อห้อง สอง ขึ้นมาโชว์นะฮะแตะไปที่ห้อง สาม ก็ไปเลือกห้อง สาม มาโชว์อย่างเงี้ยนะครับ การทำเมนูลักษณะนี้นะครับ ตามลำดับนะครับ ลึกเข้าไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าการทำ follow up intent ใน Dialogflow นะครับอ่ะเมื่อเข้าใจหลักการทำงานหรือว่าโครงสร้างที่เราจะทำแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงมือปฏิบัติจริงกันนะครับ ก่อนที่จะปฏิบัติจริงนะฮะเมนูที่เราจะใช้เนี่ยนะครับในรูปแบบของคำสั่งนะฮะมันจะมีรูปภาพในส่วนที่เป็น header หรือว่าเป็นปกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำการออกแบบด้วยนะครับไปออกแบบรูปภาพขึ้นมานะครับ เพื่อจะใช้เป็นภาพปกนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ออกแบบนะในแต่ละเมนูย่อยๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนรูปไม่ซ้ำกันก็ได้นะครับ แต่อันนี้เพื่อ ความรวดเร็วนะครับ ผมจะใช้รูปเดียวตลอดนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ พอสร้างรูปเสร็จก็บันทึกเลยนะครับ บันทึกเป็นรูปภาพนะฮะ เก็บไว้แล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ ไปที่ฝากรูปฟรีนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาใช้งานนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วเราก็มาลุยกันเลยนะครับ เปิด Dialogflow ขึ้นมานะครับ เปิด Dialogflow ขึ้นมานะฮะ ผมก็จะใช้ intent เดิมนี่แหละนะครับ ก็คือ intent ที่ชื่อว่า bot score นะครับทำงานต่อเลยนะครับ คลิกเข้าไปใน intent bot score อย่างนี้นะครับ ใน step แรกนะครับ เราจะมาสร้างเมนูแรกก่อนก่อนนะฮะ โดยนะครับ ผู้เรียนจะต้องนะครับพิมพ์คำว่าผลการเรียนอ่าตาม flow นี้เลยที่เราออกแบบไว้นะครับเนี่ยให้เขาพิมพ์คำว่าผลการเรียนขึ้นมานะครับอ่า copy แล้วก็วางลงไปนะครับ ให้พิมพ์คำว่าผลการเรียนนะครับ จากนั้นนะครับ training phrase เสร็จนะครับ เลื่อนมาข้างล่างครับ มาที่ response นะครับ ให้ add response นะครับ แล้วก็เลือกเป็น text response ก่อนนะครับ จะให้ตอบว่ายังไงนะครับ ผมก็จะให้ตอบว่าอ่ะเลือกระดับชั้นเรียนนะครับนะตรงนี้ก็บอกว่าให้เลือกระดับชั้นเรียนนะนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อมี text ขึ้นคำว่าเลือกระดับชั้นเรียนส่งเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะให้ไปเรียกนะครับเมนูขึ้นมานะฮะวิธีการเรียกเมนูผ่าน Line ก็คือตัวนี้นะครับ add response นะครับ แล้วก็ custom payload นะครับ ไปใช้คำสั่งนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับคำสั่งที่เรียกทำงานเกี่ยวกับ Line นะฮะ ซึ่งผมได้เตรียมคำสั่งไว้ให้แล้วนะครับในคลิปนี้โอเคนะฮะคำสั่งแรกก็คือเมนูเลือกระดับชั้นเรียนนะครับ ซึ่งนะครับผมได้เตรียมนะครับวิธีก๊อปก็ตั้งแต่ปีกกาเปิดตรงนี้นะครับ มาจนถึงปีกกาปิดตรงนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกได้เลย แล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะการทำงานจะเป็นเรื่องของนะครับรูปแบบ template นะฮะที่เป็นแบบ button นะครับก็คือเป็นปุ่มนะฮะแล้วก็ผมทำตัวอย่างเมนูไว้แค่ สาม ระดับก็พอนะครับ ถ้าใครจะทำเต็มก็ หก ระดับก็ไปเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ไม่ยากนะฮะอันนี้มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับให้มันโชว์นะครับเทคขึ้นมาแบบนี้นะครับ มัธยมศึกษาปีที่ สอง มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับแล้วจะมี title ตรงนี้นะครับ เมนูระดับชั้น แล้วก็นะครับมีเทคขึ้นคำว่ากรุณาเลือกระดับชั้นเรียนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ยู อาร์ แอล ของรูปภาพนะครับที่ทำเป็น cover หรือว่าเป็น header แล้วนะครับ ก็ เอช ที ที พี เอส นะครับเอามาใส่นะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับผมเอาขึ้นเว็บตัวเองนะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ ส่วนท่านก็ไปเปลี่ยนเป็น ยู อาร์ แอล ของท่านเองนะครับอ่าเมื่อนะครับใส่สคริปต์แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้านะครับ user นะครับแตะเข้าไปที่ปุ่มนะฮะเดี๋ยวมันจะมีปุ่มขึ้นมา เวลาแตะเข้าไปที่ปุ่มนะครับสคริปต์มันก็จะส่งเทคขึ้นมานะครับ เพื่อจะส่งต่อนะครับสำหรับ intent ถัดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นกด save ครับ เพื่อจะ test หรือว่าทดสอบการทำงานก่อนนะครับ ในการทดสอบการทำงานนะครับ เราไม่สามารถที่จะทดสอบนะครับผ่าน Line ในคอมแบบนี้ได้นะครับ มันจะขึ้นบอกว่า Button Template จะต้องไปตรวจสอบในสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอ่ะเราจะต้องนะครับ เปิดสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ดูนะครับ ผลการเรียนนะครับ ผลการเรียน พิมพ์เสร็จก็กดส่งนะครับเทคเข้าไปนะอ่านแล้วนะฮะอ่านแล้วขึ้นมาไหมนะครับน่ามาแล้วนะครับ พออ่านเสร็จก็เนี่ยมาแล้วนะครับ มาช้านิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นเมนูให้เรานะฮะเมนูนะฮะระดับชั้นนะครับ ตรงนี้นะฮะเมนูระดับชั้น มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูระดับชั้นเราจะแก้เป็นอะไรก็มาแก้ตรงนี้นะครับ กรุณาเลือกระดับชั้นเรียนก็คือตรงนี้นะครับ เราจะแก้เป็นอะไรเราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ ชั้นนะฮะตัวนี้จะเป็นปุ่มนะครับ จะเป็นรูปแตะเลยนะฮะเนี่ยชั้นม หนึ่งม สองม สาม ตามนี้นะครับ ถ้าเราแตะที่ม หนึ่ง ดูนะฮะปั๊บเนี่ยมันจะส่งข้อความขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้มันบอกว่าไม่รู้ถามอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ intent ต่อนะครับ ต่อจาก flow ตัวนี้นะครับ โอเค ถือว่า flow แรกเรานี้ทำงานแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเมนูแรกทำงานเสร็จต่อไปเราทำยังไงนะครับอ่ะให้กลับมาที่ intent ตรงนี้นะครับ คลิก เสร็จแล้วนะครับ เอาเมาส์ชี้ตรงที่ intent bot score เรานะครับ และเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะเราจะเห็นภาษาอังกฤษขึ้นตรงนี้ก็คือ add follow up intent นะครับ ให้คลิกตรง add follow up intent ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ มันจะมีเมนูคลี่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะมีรูปแบบอัตโนมัติให้เราไม่ว่าจะเป็น front back yes no later cancel อะไรต่างๆ ตัวนี้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับรูปแบบสำเร็จรูปนะฮะ ถ้าเราเลือกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะมี training phrase ให้เรานะครับ มี response ให้เราอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ในที่นี้เราต้องการทำของเราเองนะครับ เราไม่ต้องการใช้คำสั่งสำเร็จรูปของเขานะครับ เราก็มาที่ custom ครับ คือฉันจะกำหนดเองนั่นเองครับ อ่ะ คลิกไปที่ custom ครับ โอเคนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปที่ Custom นะครับ มาสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นลูกศรชี้ลงมาจาก bot score แล้วก็ชี้มาทางขวานะครับ หมายถึง Intent ตัวนี้มันจะทำงานต่อจาก bot score นะครับ ถ้า bot score นะครับทำงานเสร็จมันก็จะส่งต่อ Intent ตัวนี้ให้ทำงานต่อนั่นเองนะครับอ่าเมื่อเราได้ bot score custom ตรงนี้ที่จะเป็น follow up แล้วเราก็คลิกเข้าไปกำหนดค่าเลยครับ คลิกตรงนี้ครับ โอเคนะครับ พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้เราก็จะเห็น context นะครับ มี bot score follow up อยู่ตรงนี้อย่าไปลบนะครับ <laughs> มันจะอัตโนมัติของเรานะครับ มันบอกว่าตัวนี้มันจะ follow มาจาก bot score นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาครับ มา training phrase นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะทำหน้าเมนูย่อยก็คือเป็นเมนูเลือกห้องเรียนนะครับ เมื่อกี้มันเป็นเลือกชั้นแล้ว ตอนนี้เราก็จะเลือกห้องเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่นะครับอ่าตอนที่เราแตะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ค่าที่มันส่งมาก็คือมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะต้องเอาคำว่านะครับ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมา train ต่อนะครับ จะ Copy เลยนะครับขี้เกียจพิมพ์อ่า training phrase ตรงนี้ก็คือคำนี้นะครับคำว่ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาครับอ่าเลื่อนลงมาที่ text response นะครับ เราก็บอกว่าอ่าเลือกห้องเรียนนะครับ ให้เลือกห้องเรียนนะครับอ่าพิมพ์คำว่าเลือกห้องเรียนอ่าอย่างเงี้ยนะครับ พอเลือกห้องเรียนนะครับ เสร็จเราก็จะให้ขึ้นเมนูนะครับ ห้องเรียนมาให้เลือกนะครับ โดยผ่าน Line นะครับ ก็คือคลิกมาที่ add response นะครับ แล้วก็ custom payload อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ลบเลยนะครับ ปีกกาเปิดปิดตัวนี้ เพราะว่าผมเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือก็วางอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ เมนูเลือกห้องเรียนนะครับ ก็คือตัวนี้ จากนั้นก็ก๊อปเลยครับ ปีกกาเปิด มาจะถึงปีกกาปิดตัวนี้ครับ Ctrl C มาถึงตัวนี้ก็วางเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเหมือนกันครับ button นะฮะ แต่นะครับจะเป็นเมนูสำหรับเลือกระดับชั้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ สาม ระดับนะครับ ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็ก็เพิ่มก็แล้วกันนะฮะ ห้องหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเมนูย่อยเข้ามานะครับ title ก็จะเป็นเมนูรายชื่อห้องเรียนนะครับ เทคก็จะเป็นกรุณาเลือกห้องเรียนนะครับ ส่วนปกหรือว่า cover ก็ผมใช้ภาพเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอ่ะเมื่อทำตรงนี้เสร็จนะครับทำตรงนี้เสร็จมี text response เรียบร้อยนะครับ มีมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเรียบร้อยก็กด save ครับ อ่ากด save นะครับ ให้มัน train นั้นเสร็จก่อนนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยให้ train complete ก่อนนะครับ ค่อยทดสอบนะฮะ เดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ต่อดูสินะครับ มันจะขึ้นเมนูต่อเนื่องให้เราไหมนะครับ อ่า ยังไม่รู้เรื่อง อ่าก็ต้องเริ่มจากผลการเรียนใหม่ดูสินะครับ ผลการเรียน รู้สึกจะมาช้านิดนึงนะครับ เน็ตไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับ อ่า มาแล้วนะฮะ จากนั้นแตะเข้าไปที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ พอแตะเสร็จมันก็จะส่งข้อความนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเอาเมนูนะครับที่เป็น follow up นะครับ ขึ้นมาโชว์แล้วนะครับมหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสามนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราแตะที่หนึ่งทับหนึ่งนะครับ มันก็จะส่ง text คำว่าหนึ่งทับหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้จะให้ส่งค่าอะไรขึ้นอยู่กับค่า text ตัวนี้นะครับเนี่ย show label เนี่ยนะครับ label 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 โชว์ตัวนี้นะครับว่าให้มันโชว์ข้อความอะไรก็คือตัว label นะครับ แต่ text ที่อยากให้ส่งมาคือส่งคำว่าอะไรคือ text นะครับอ่าถ้าโชว์อันเดียวกันส่งข้อความเดียวกันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าแตะที่มหนึ่งทับหนึ่งแต่อยากให้โชว์ text อยากให้ส่ง text เป็นข้อความอื่นก็ต้องแก้ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะส่งคำเดียวกันนะครับ เพื่อให้มันสื่อสารถูกต้องหรือว่าเข้าใจตรงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองแตะดูนะครับหนึ่งทับหนึ่งมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับหนึ่งทับหนึ่งแต่ตอนนี้มันก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ follow up มาที่ห้องหนึ่งนะครับโอเคนะครับสองระดับแล้วใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะกลับมาที่ intent อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพการทำงานนะครับอ่ะตอนนี้เราจะเห็นว่า bot score ของเราเดิมไม่มีสัญลักษณ์นี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้มันมีคำสั่งย่อยนะครับ follow up อยู่ข้างล่างแล้วเราก็แตะที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ คลี่ลงมาเห็นไหมครับเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ ทีนี้พอมันนะครับ ตัวนี้เมนูหลักเลือกระดับชั้นตรงนี้เลือกอห้องว่าหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสามนะครับ ถ้านะครับจะทำเป็นห้องอื่นก็ follow ตรงนี้นะครับ เพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะ follow ต่อนะครับ ตัวนี้ก็คือผมจะเข้าไปหารายชื่อละนะครับ หลังจากที่ได้ห้องแล้วก็จะไปหารายชื่อนักเรียนแต่ละคนในห้องอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องชี้เมาส์มาที่แถวที่ สอง ที่เรา follow up เพื่อจะ follow ต่อเป็นชั้นที่ สาม อย่างนี้นะครับ ก็คลิกไปที่ add follow up intent ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก custom เหมือนเดิมครับ เลือก custom เหมือนเดิมนะครับอ่ะเห็นไหมครับจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับหนึ่ง สอง มาเรื่อยๆนะครับจะลึกลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ พอได้ชั้นนี้แล้วนะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่าคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับจำได้ไหมครับเมื่อกี้มันส่งค่าอะไรออกมามหนึ่งทับหนึ่งอ่าเราก็เอามหนึ่งทับหนึ่งแหละไปทำงานต่อนะครับ อ่า ขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็นะครับเอามาวางตรงไหนตรง training phrase นะครับ เราก็จะให้มัน training phrase มหนึ่งทับหนึ่งขึ้นมาต่อนะครับ จากนั้น training phrase เสร็จทำไงก็ response นะครับ แล้วก็กำหนด text response ตัวนี้ผมก็บอกว่า ให้เลือกรายชื่อนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเมนูรายชื่อนักเรียนขึ้นมาให้เลือกนะครับ เลือกรายชื่อ นักเรียนอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ จากนั้นทำการสร้างเมนูขึ้นมานะครับ ก็ add response custom payload ครับ แล้วก็ลบสัญลักษณ์นี้ออกนะครับ มาก๊อปโค้ดที่ผมเตรียมให้เลยครับ อ่าเมนูรายชื่อนักเรียนเห็นไหมครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กี่คนก็ก๊อปไปเลยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็วางลงไปครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเหมือนกับเมนูที่ผ่านมาทั้งสองเมนูนะครับ แบบ button นะฮะ ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ มีสมชายเรียนดีนะครับ และนะครับ เห็นไหมฮะ ชื่อเป็นสมชายแต่เวลาเทคที่จะส่งไปนะครับ ก็คือ ผมจะส่งเป็น เอส ที ดี นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือนะครับที่เราดีไซน์ไว้ก็คือเราจะให้มันมาค้นหา ใน Google Sheet ของเรานะครับ เอส ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับตรงนี้ ถ้าเป็นอภิวัฒน์ใจดีก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้คือห้องหนึ่งหมดสมมตินะฮะอันนี้สมมติตัวเลขให้ดูหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งหนึ่งสามอย่างนี้นะครับหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เมนูรายชื่อนักเรียนกรุณาเลือกรายชื่อนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราใส่นะครับเมนู ที่เป็นรหัสนักเรียนแต่ละคนชื่อนักเรียนแล้วก็รหัสนักเรียนแบบนี้ก็กด save ได้เลยครับ กด save ได้เลยนะครับ รอให้มัน train ให้เสร็จแป๊บนึงนะครับอ่า เช่น training complete นะครับ complete เสร็จอ่าลองนะครับ แตะเข้าไปที่มหนึ่งทับหนึ่งดูสินะครับมันจะมีรายชื่อนักเรียนขึ้นมาให้เราเลือกไหม อ่ามันก็บอกว่าไม่เข้าใจคำถามนะครับ ไม่เข้าใจคำถามผมก็จะลองตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผลการเรียนนะครับเพราะตอนนี้เรากำลังค่อยๆ test มาทีละ step นะฮะ ผลการเรียนมาแล้วนะฮะมหนึ่งไอ้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแตะเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นว่ามหนึ่งห้องไหนนะครับอ่าเราบอกว่ามหนึ่งห้องหนึ่งนะ แตะเข้าไป เห็นไหมครับ พอแตะเข้าไปมหนึ่งห้องหนึ่งก็มาให้เลือกแล้วครับตามนี้เลยนะฮะสมชายเรียนดีอภิวัฒน์ใจดีอภิชาติมุ่งมั่นสามารถขยันเรียนก็แล้วแต่เราจะใส่กี่คนก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อขึ้นรายชื่อนักเรียนเราจะเอาผลการเรียนของนักเรียนคนนั้นขึ้นมาโชว์ทำไงแล้วก็แตะไปที่ชื่อคนนั้นเลยทีนี้นะครับ อ่าสมชายเรียนดี นะครับมันก็จะค้นจาก เอส ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะโชว์ข้อมูลของนักเรียนคนนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ นี่คือลักษณะของการทำ follow up intent นะครับ เนี่ยที่มีลักษณะของเมนูนะครับ อันนี้ที่ทำให้ดูเป็นเมนูของห้องมหนึ่ง แล้วก็หนึ่งทับหนึ่งนะครับ มีกี่คนก็ตามนี้นะครับถ้าเราจะทำห้องอื่นก็แบบเดียวกันนะครับก็ทำ intent ย่อยนะครับของแต่ละห้องเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้ถ้าเราคลิกมาที่ bot score ตรงนี้ อ่าเราจะเห็นว่า ตัวนี้คือนะครับไล่ระดับชั้นนะครับจากนั้นนะครับ ถ้าเรานะครับ มาเพิ่มตัวนี้มันก็จะเป็นเลือกมสอง คลิกตัวนี้ก็เป็นเลือกมสามอ่ามันก็จะอยู่ระดับเดียวกันอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราคลิกตรงนี้นะครับ custom นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ custom สองเนี่ยก็จะเป็นระดับชั้นถ้าเราเลือกมสองนะครับถ้าเราเลือกของมสองทีนี้สองทับหนึ่ง สองทับสอง สองทับสามทำไงก็ให้มาเลือกตรงนี้ ย่อยเข้าไปอีกนะครับ แต่ละชั้นนะครับ ภาพมันได้จะภาพมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเรานะครับเลือกจากระดับบนสุดนะฮะถ้าคลิกตรงนี้แสดงว่าคุณกำลังจะทำมสาม อย่างเงี้ยนะครับ custom เห็นไหมครับเนี่ยระดับ อันนี้ก็จะเป็นมหนึ่งมสองมสามนะครับทีนี้สามทับหนึ่งทำไงก็คลิกตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสามทับหนึ่ง นะครับสามทับสอง สามทับสาม สามทับสี่ ทับห้าอย่างนี้นะครับ พอเข้าไปในแต่ละสามนะรายชื่อแต่ละห้องก็คลิกเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปลองทำดูนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับแต่ในตัวอย่างนี้ขอทำให้ดูแค่เมนูห้องเดียวก็พอนะครับระดับชั้นเดียวก็พอนะครับตัวนี้ก็คือ ระดับชั้นนะครับพอคลิกเข้ามานะครับเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็กลายเป็นว่าเข้าไปค้นหารายชื่อนักเรียนได้แล้วนะครับก็ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับถ้าเราอยากทำเมนูนะครับก็ลองประยุกต์กันดูนะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครเข้าใจตรงนี้นะครับก็คือเอาไปทำสื่อการสอนได้เลยนะครับตั้งแต่การเข้ามานะฮะแล้วก็มีเมนูให้เลือกว่าจะเรียนหัวข้ออะไรเรื่องอะไรก็ใส่เข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าว่างจะทำคลิปสอนให้ดูนะครับว่าทำเป็นสื่อการสอนในลักษณะเมนูแบบนี้ทำยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ